สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอ วรรณกรรม paper งานวิจัย บทความ หนังสือตำราและเอกสารต่างๆนะคะ ก็จะยกมาหกเรื่องนะคะสำหรับท่านที่หนึ่งนะคะ เรื่อง การศึกษาสมบัติ ทางกลของคอนกรีตผสมยางพารา แหล่งที่มานะคะ นายวรากุล แซ่หล่อ และคณะจากมหาวิทยาลัยสยาม ปีพุทธพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ค่ะ ข้อมูลนะคะ เมื่อคอนกรีตได้รับแรงในแนวตั้งฉากกับเส้นผ่าศูนย์กลาง จะทำให้เกิดแรง ดัดและแรงดึงในฝั่งตรงข้ามกัน แล้วเป็นผลให้คอนกรีตเกิดการโก่งงอ จะเรียกว่าคอนกรีตอยู่ภายใต้แรงดัดหรือ bending ค่ะ โดยการศึกษาปัจจัยต่างๆ ที่ คอนกรีตจะรับแรงดัดได้สูงสุดเมื่อผสมกับ น้ำยาง น้ำยางฟรีวัลคาไนซ์โดยทด โดยทดสอบตามอัตราส่วนเดิม คือคอนกรีตผสมน้ำยางฟรีคัลวาไนซ์ ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ และ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็สรุปได้ว่านะคะ ในการรับแรงต้านทานแรงดัดของคอนกรีตผสม น้ำยางฟรีคัลวาไนซ์อัตราส่วนที่ P ต่อ C คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ รับ รับกำลังต้านทานแรงดัดได้ดีที่สุด และมากกว่า อัตราส่วน P ส่วน C ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพราะน้ำยาง ไปช่วยรับแรงดึงจากแรงดัดของคอนกรีตได้อีกส่วนหนึ่งค่ะ ค่ะจากการศึกษาบทความข้างต้นนะคะ น้ำยางพารานั้นมีโอกาสที่จะ ทำให้กำลังรับแรงดัด ของคอนกรีตเพิ่มขึ้น จึงได้ มีการนำมา นำไปประยุกต์ใช้ในงานวิจัยครั้งนี้ค่ะ ส่วน เรื่องที่สองนะคะก็คือการศึกษากำลังดัดของรั้วคอนกรีตผสมน้ำยางพารา แหล่งที่มานะคะ พอพันธ์สุทธิวัฒนะและคณะจากมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ การนำน้ำยางข้นมาผสมคอนกรีตเพื่อศึกษาหาส่วนผสมของคอนกรีต ผสมน้ำยางพาราข้นที่ให้ค่ากำลังดัดสูงสุดและสามารถรับกำลังดัด และสามารถรับกำลังดัดได้ในสัดส่วนที่เหมาะสมที่สุดจากการทดลองพบว่าที่อัตราส่วนของน้ำยางข้นต่อน้ำไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ให้ค่าความสามารถในการเทอยู่ในช่วงมาตรฐานและค่ากำลังอัดสูงสุดที่ สามสิบสองจุดเจ็ด เมกะปาสคาล และค่ากำลังดัดสูงสุดที่ สี่ เมกะปาสคาล ซึ่งค่ากำลังดัดค่ากำลังดัดเพิ่มขึ้นจากกรณีที่ไม่เติมน้ำยางข้นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นที่อัตราส่วนของน้ำยางพาราข้นต่อน้ำไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จึงเป็นอัตราส่วนที่เหมาะสมที่สุดที่จะนำมาผลิตรั้วคอนกรีต เนื่องจากให้ค่ากำลังดัดเพิ่มขึ้นค่ะ ค่ะจากการศึกษาบทความข้างต้นนะคะ การผสมน้ำยางพาราในคอนกรีตในอัตราส่วนที่เหมาะสม สามารถเพิ่มกำลังรับแรงดัด และกำลังรับแรงแรงอัดของคอนกรีตได้จึงจึงนำมาประยุกต์ใช้กับงานวิจัยครั้งนี้ค่ะ ค่ะสำหรับท่านที่สามนะคะ การใช้น้ำยางพาราปรับปรุงสมบัติด้านการรับกำลัง และการเป็นฉนวนกันความร้อนของคอนกรีตมวลเบาแบบมีฟองอากาศอบไอน้ำ แหล่งที่มานะคะ ประชุมคำพุทธจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จากวารสารวิจัยและพัฒนาอ่า พระจอมเกล้าปีที่ สามสิบ ฉบับที่สองอ่าช่วงเดือนเมษาถึงมิถุนายนนะคะ ปีพุทธพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ ผลการวิจัยพบว่าค่ากำลังอัดของคอนกรีตมวลเบาจะแปรผกผันกับอัตราส่วนของน้ำยางพาราต่อปูนซีเมนต์ ในขณะที่ค่ากำลังดัดของคอนกรีตจะแปรผันตรงกับอัตราส่วนของน้ำยางพาราต่อปูนซีเมนต์ โดยที่เมื่อผสมน้ำยางพารามากขึ้น ค่ากำลังอัดจะลดลง แต่ค่ากำลังดัดจะเพิ่มขึ้นค่ะ ค่ะ จากการศึกษานะคะ เราจะได้อัตราส่วนน้ำยางพาราต่อปูนซีเมนต์เท่ากับ ศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดห้า และ ศูนย์จุดสองศูนย์ โดยน้ำหนักต่อปูนซีเมนต์นะคะ ตามลำดับ และค่ากำลังดัดที่อายุบ่ม สาม เจ็ด สิบสี่ และ ยี่สิบแปด วัน ได้นำมาปรับใช้ในงานวิจัยครั้งนี้ค่ะ ค่ะสำหรับท่านต่อไปนะคะก็คือการผสมน้ำยางพาราในอิฐดินปูนเอซีเมนต์นะคะ แหล่งที่มาก็คือรัฐวุฒิรู้แทนคุณและคณะภาควิชาวิศวกรรมโยธามหาวิทยาลัยสยาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ ผลการทดสอบพบว่ากำลังดัดเมื่อร้อยละของน้ำยางน้ำยางรักษาสภาพแบบแอมโมเนียสูง เพิ่มมากขึ้นกำลังดัดของอิฐดินซีเมนต์มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น อิฐดินผสมกับน้ำยางรักษาสภาพแอมโมเนียสูงที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กำลังรับแรงดัดสูงสูงสุดก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบสามจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ของอิฐธรรมดา และที่อัตราส่วนผสมเท่ากัน กำลังรับแรงดัดของการผสมน้ำยางสำหรับงานหล่อเบ้าและกาวยางมีค่ามากกว่าน้ำยางรักษาสภาพแอมโมเนียสูงค่ะ ค่ะจะเห็นได้ว่าจากงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ เมื่อผสมน้ำยางพาราเข้าไปในคอนกรีต จะช่วยเพิ่มเรื่องของกำลังรับแรงดัด ซึ่งคุณสมบัติของน้ำยางพาราก็คือมีความยืดหยุ่นสูง เมื่อมีแรงมากระทำต่อยางจะทำให้ยางเปลี่ยนรูปร่างและเมื่อหยุดใช้งานยางจะกลับสู่สภาสู่สู่สภาพเดิม ดังนั้นจึงนำข้อมูลชุดนี้มาใช้ประโยชน์ในงานวิจัยที่เรากำลังศึกษาค่ะ ค่ะ การใช้วัสดุเหลือใช้ประเภทเถ้าไบโอแมสผสมยางพาราเพื่อทดแทนปูนซีเมนต์ แหล่งที่มานะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เจริญชัย ฤทธิรุต ภาควิชาวิศวกรรมโยธามหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะทดลองเติมน้ำยางพาราลงไปในเถ้าวัสดุเหลือทิ้งที่พบเห็นจำนวนมาก พวกไบโอแมสต่างๆ ผลการทดลองพบข้อมูลที่น่าที่น่าตื่นเต้นว่าวัสดุวัสดุชนิดใหม่นี้มีคุณสมบัติไม่แตกต่างจากคอนกรีตทั่วไป แต่ใช้เวลาเซตตัวอย่างน้อยประมาณ สามสิบ นาที ก็แข็งพอให้รถวิ่งผ่านได้ เมื่อยิ่งเวลาผ่านไปในสภาพอากาศที่ร้อนจัด เนื้อวัสดุก็ยิ่งจะแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ยางพาราที่ผสมกับตัวถนนคอนกรีตใช้เพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่ออ่ามันจะเพิ่มคุณสมบัติทางกลและรับกำลังอัดการขัดสีความยืดหยุ่นได้ดีขึ้นค่ะ ค่ะจากการศึกษาบทความงานวิจัยข้างต้นนะคะพบว่าวัสดุเหลือทิ้งพวกไบโอแมสต่างๆ สามารถผสมเข้ากับน้ำยางพาราได้ดี และให้คุณสมบัติคล้ายกับคอนกรีตทั่วไป และมีต้นทุนเทียบเท่าหรืออาจจะน้อยกว่าคอนกรีต ให้กำลังอัดที่ดีและแห้งเร็ว จึงมีส่วนที่จะนำมาใช้ในงานวิจัยครั้งนี้ค่ะ ค่ะ และเรื่องสุดท้ายนะคะ เรื่องที่หก เทคโนโลยีใช้คอนกรีตผสมน้ำยางพารา พัฒนาสระน้ำต้านภัยแล้ง แหล่งที่มานะคะ ต่อยอดมาจาก โอ เค เอ็ม ดี จากงานวิจัย วช ของผู้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พีรวัฒน์ ปาเงิน และคณะภาควิชาวิศวกรรมโยธา มหาวิทยาลัยสยาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยงานวิจัยที่นำมาต่อยอดนี้ได้เลือกอัตราส่วนผสมของเนื้อยางพาราต่อปูนซีเมนต์เท่ากับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อัตราส่วนน้ำต่อปูนซีเมนต์เท่ากับ ศูนย์จุดห้า เนื่องจากมีคุณสมบัติทางกล และป้องกันการรั่วซึมน้ำได้ดีที่สุด โดยน้ำยางที่นำมาผสม น้ำยาง หนึ่ง กิโลกรัม ประกอบไปด้วยน้ำยาง ศูนย์จุดหก กิโลกรัม และส่วนที่เป็นน้ำ ศูนย์จุดสี่ กิโลกรัม น้ำยางที่ใช้เป็นน้ำยางอะพรีคัลวาไนซ์ใช้เท่ากับ หนึ่งจุดหกเจ็ด กิโลกรัม และน้ำที่ใช้เป็นส่วนผสมของคอนกรีตเท่ากับ ยี่สิบเก้าจุดสามสาม กิโลกรัม การใช้น้ำยางพาราในคอนกรีตสามารถ ในการต่อยอดงานวิจัยนี้พบว่าคอนกรีตสามารถเพิ่มความสามารถในการยึดเหนี่ยวและกำลังในการรับแรงอัดของคอนกรีตได้ นอกจากนอกจากนี้ยังเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับคอนกรีตอีกด้วยค่ะ ค่ะจากการศึกษาต่อยอดงานวิจัยข้างต้นนะคะ พบว่าอัตราส่วนเนื้อยางพาราต่อปูนซีเมนต์ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่ออัตราส่วนน้ำต่อปูนซีเมนต์เท่ากับ ศูนย์จุดห้า เนื่องจากมีคุณสมบัติทางกลและป้องกันการรั่วซึมได้ดี จึงมีแนวโน้มที่จะนำส่วนผสมนี้ไปใช้ในงานวิจัยค่ะ ค่ะสำหรับดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ